อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแอดแบงค์วันนี้นะครับก็เป็นแมตช์ที่สองแล้วนะครับสำหรับการชกมวยนะวันนี้นะครับโอเควันนี้นะครับผมอ่า อี ดี พบกับคุณว่านนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกองเชียร์กันก่อนนะครับวันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเช็คกองเชียร์กันก่อนนะครับ เจ็ดนะครับโอเค ฝั่งคนนี้ครับอ่ะ เจ็ดนะครับก็กองเชียร์นะครับนี่นั่งดูแบบโอ้โหสบายใจมากแต่ตรงนี้ไม่มีใครดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเสียงกองเชียร์นะครับขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว อ่ะผมขอเสียงกองเชียร์นะครับโอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าวันนี้ อี ดี นะครับชาวนาชาวนาเจอกับ กับ กับอ่าคุณว่านนะครับคุณว่านก็คือนักฆ่านะครับก็คือชาวนานะครับก็คือคู่แรกของเราได้ไปแล้วนะครับเป็นอ่าคุณอ่าสกูซูเปอร์กัสนะครับได้เข้ารอบไปแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะครับดูจากสถานการณ์นะครับพร้อมนะ พร้อมนะ ชนะสองในสาม สามนะครับผมจะปล่อยแล้วนะครับโอเคฮึบเดี๋ยวขออนุญาตบินสูงนิดนึงนะครับสาม สอง หนึ่งลุยโอเคนะครับผมเริ่มแล้วนะครับการแข่งขันมวยเอาแล้วจังหวะนี้ อี ดี วิ่งใส่ไม่สนโลกตอนนี้เปิดก่อนนะครับว่านเปิดก่อนตอนนี้นำเงินนำเงินดูเชิงดูเชิงดูเชิงกันอยู่ตอนนี้ดูเชิงกันอยู่ครับตอนนี้เอามึงไม่ตีกันสักทีแล้ว <laughs> เอาแล้ววิ่งใส่กันแล้วตอนนี้แดงเจอว่านว่านว่าไงว่านไม่ยอมไอ้ว่านก็ตีเอาดีๆตอนนี้นะครับ ใส่กันยับ อี ดี อี ดี อี ดี มองว่าไง อี ดี มองเอาวิ่งผ่านดูเชิงนะครับมวยคู่นี้อันเล่นดูเชิงเอาแล้วแดงแดงทุบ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 เอาโดนสวนกลับ ตอนนี้ก็วิ่งไล่กันตอนวิ่งไล่จับเหมือนเล่นการเล่นโยโย่การโยโย่มันเป็นการวิ่งวางชูดชูดเอาแล้วน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินว่าไงน้ำเงินต่อยไปสองทีสองทีสองทีเย็บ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 แดงไอ้แดงก็เย็บแดงก็เย็บเอาแล้วเอาแล้วแดงเย็บไม่พอแต่คนที่ไม่รอนั่นก็คือคนที่ท้อเอาแต่ไม่รู้นะครับไม่เกี่ยวเอาแล้วว่านว่านยังไงแดงยังไง อี ดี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  โดนต่อยว่านโอ้ตายโอ้โห แม่ วินแรกนะครับหนึ่งมีการเต้นโชว์เชดเชดฮึบฮึบจือฮึบยา นะครับ อ่าว่านนะครับว่าน ชนะวินแรก ว่านไม่ได้ใส่นะผมมาออกไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ ผมดูอยู่ เขากางเกง อ่าว่านนะครับว่านชนะนะอ่าว่าน ที พี ว่านนะครับ ที พี ว่านมาหาผมก่อนแป๊บนึงนะ โอเคว่านโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนว่านแล้วก็อันนี้กลับมาที่เดิมนะครับโอเค วินแรกนะครับเราก็ได้ผู้ชนะวินแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมฮิวให้ทั้งสองก่อนนะครับ ฮิว ฮิว อ่ะ โอเคนะครับผมคู่แรกใครชนะเดี๋ยวผมขอเช็คหมวกก่อนนะครับหมวกน้องๆนะครับ แล้วก็อ่า หูมันมากนะครับเดือดมากนะโอเควินแรกนะครับเราได้ผู้ชนะแล้วนะครับอ่ะถ้าวินต่อไปว่านชนะคือจบเลยนะครับโอเค ชนะวิน วินแรกวินต่อไปชนะคือเข้ารอบ ต้อง สู้ให้ได้เออ อ่ะโอเคครับผมดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับทุกคนก็น่าจะพร้อมแล้วแหละนะครับ โอเคนะครับผมขอของขอเสียงกองเชียร์อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคกองเชียร์ว่าไงกองเชียร์ขอเสียงหน่อยเร็วนะครับ <laughs> อย่าลืมจับมันใส่ไข่เหรอว่านเจ็ด เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยแอด อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มฝนตกมาแล้วกันนะครับโอเคนะบรรยากาศฝนตกเลยนะครับ อ่าอีตีอีตีนี่นะครับโหแมตช์นี้มันมากนะครับเป็นการดูเชิงกันด้วยนะครับอ่าอันนี้ไปแล้วนะครับโอเคน่าจะไม่ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับผมอ่าเอ้าคุณนี้ตกเหรอแป๊บนึงนะผมดึงเข้ามากัน น้องคนนี้ตกนะครับโอเค ผมตกได้ได้เดี๋ยวผมดึงมานะครับ โอเค โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแมตช์ที่สองกันเลยนะพร้อมยังถามก่อนพร้อมยัง แมตช์ นัดที่สอง เกมที่ พร้อมไหมเออพร้อมไหมนะครับเกมที่สองก็จะเริ่มแล้วนะครับพี่พี่พี่อะไรครับ เดี๋ยวดึงเข้ามาด้วยดีกว่าอ่ะสงสัยอยากดูนะครับพร้อมไหมครับโอเคนะแมตช์ที่สองน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเค อ่ะ สาม สองหนึ่งลุยไปครับเปิดแล้วอ่ะนี่เนี่ยนี่แต่นะแต่แต่แต่น้ำเงินวิ่งใส่ตอนนี้แดงยอมไม่ได้ครับแดงแดงไม่ไหวครับตอนนี้แดงต้องสู้นะถ้าไม่สู้นี่ไม่ได้นะตอนนี้น้ำเงินน้ำเงินโดนต่อยทีเดียวน้ำเงินโดนต่อยทีเดียวน้ำเงินเอาไม่อยู่แดงไม่อยู่แดงไม่อยู่ตกไหมตกไหมตกไหมไม่ตก เอ้ยไม่ตกครับไม่ตกนะ แตกแล้วสแตกแล้วตอนนี้เอามันมันตอนนี้มีคนตกลงมาคนตกลงมาคนตกลงมามันมาทำไมมันมาทำไมนะครับโอเคตอนนี้ก็ใส่กันยับตอนนี้แมตช์ที่สองนะครับเดือดมากตอนนี้ก็ดูเชิงตอนนี้ อี ดี โดนตบอย่างเดียวอย่างเดียวไม่สนวิ่งใส่อย่างเดียวไม่สนแล้วตอนนี้ไม่สนใครเป็นใครวิ่งใส่อย่างเดียวตอนนี้ตอนนี้ว่าไงว่าไงว่านว่านว่านไม่รู้ว่านไม่รู้จะเสมอหรือเปล่าจะเสมอหรือเปล่าแตกแตกแตกไหมแตก อ้าวจบเกมครับโอ้โห เจเต้นเจตึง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  เจเคมีการเต้นหยามด้วยนะครับโอเค โอ้โห ก็ win นี้ก็จบแล้วนะครับ อาร์ตที่สองนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมพิมพ์บอกก่อนนะครับ ว่านชนะ สองศูนย์ เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ โอเค เราได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์หมวกเคลียร์อะไรก่อนนะ อ่า แล้วก็ว่าน โอเค อ่า นะครับ เย่เสีย สองพัน ไอ้พวกพนันก็เสียนะ โอเคครับผมก็ อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ในดิสก่อนนะครับ ว่านชนะ สองศูนย์ เข้าสู่รอบต่อไป ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปไม่มีคนต่อไป เดี๋ยวคู่ต่อไปเดี๋ยวมาอีก part หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น part เป็น part เลยนะ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ผมมันจริงๆนะ เดือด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  นัวเนียนัวเนีย โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ ก็สวัสดีครับ